สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สุขในธรรม วันนี้เราจะมาพูดถึงธรรมะสำคัญ ที่ใครหลายคนอาจเคยได้ยินบ่อยๆ แต่ไม่ค่อยได้เข้าใจลึกซึ้งนัก นั่นก็คือขันติ หรือที่เรามักเรียกกันว่า ความอดทน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติคือความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่ง หมายความว่า ความอดทนนั้นเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหนือการเผาตัวเอง เหนือการทรมานตน แต่เป็นพลังที่ทำให้ชีวิตเราผ่านอุปสรรคได้จริงๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านนั่งฟังกันยาวๆ ให้เสียงนี้เป็นเสมือนเพื่อนระหว่างวัน ระหว่างทำงาน หรือระหว่างพักผ่อน แล้วลองซึมซับพลังของขันติไปพร้อมกันนะครับ ความหมายของขันติ เมื่อเอ่ยถึงคำว่าขันติ หลายคนอาจนึกถึงเพียงคำสั้นๆ ที่แปลว่าความอดทน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความหมายของขันติ ในพระพุทธศาสนาลึกซึ้งกว่านั้นมาก คำว่าขันติ มาจากภาษาบาลีว่าขำ แปลว่าทนได้ อดกลั้นได้ แต่ไม่ได้หมายถึงการทนแบบกัดฟันฝืน หรือกดข่มความรู้สึกไว้ในใจ หากเป็นการทนด้วยความเข้าใจในเหตุและผล เป็นการอดกลั้นที่มาพร้อมกับความสงบภายใน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติ ปะระมังตะโป ตีติ แปลว่า ขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง คำว่าตบะ หมายถึง การเผาผลาญกิเลส ความเร่าร้อนของใจ ดังนั้น ความอดทนจึงไม่ใช่เพียงคุณธรรมเล็กๆ แต่เป็นการฝึกฝนใจให้สูงส่ง เหมือนเกราะป้องกัน ที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกภัยได้ ลองจินตนาการดูครับ ชีวิตเราก็เหมือนการเดินทางไกล บางเส้นทางราบเรียบ เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและดอกไม้ แต่บางเส้นทางเต็มไปด้วยหินแหลม ลมแรง ฝุ่นตลบ และแดดร้อนจัด ถ้าเราไม่มีขันติ เราจะหยุดกลางทาง ท้อแท้ และไม่สามารถเดินต่อไปถึงเป้าหมายได้ แต่ถ้าใจเรามีขันติ ถึงแม้จะร่างกายจะเหนื่อยมาก ใจเราก็ยังมีกำลังที่จะก้าวต่อไป
ความอดทน versus การกดข่ม หลายคนสับสนระหว่างความอดทนกับการกดข่ม การกดข่มคือ เวลาที่เราโกรธ แต่พยายามยิ้มทั้งที่ใจเดือดปุดๆ ความอดทนที่แท้จริงคือ การรู้ว่าโกรธ แต่เลือกที่จะไม่ตอบสนอง เลือกที่จะรอจนกว่าอารมณ์จะคลายไปเอง สิ่งนี้แหละที่ทำให้ขันติเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันไม่ทำให้ใจเราสะสมความร้อนรุ่ม แต่กลับทำให้ใจสงบลง ขันติมีหลายมิติ ขันติต่อความลำบาก เช่นความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน การเรียน หรือการฝึกฝน ขันติต่อคำพูดและการกระทำของผู้อื่น เช่นเมื่อมีคนด่าเรา ดูถูกเรา เราเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ขันติต่อความอยากของตนเอง เช่น เวลามีความอยากได้ อยากมี อยากเสพ เราสามารถอดกลั้นไม่ตามใจกิเลส ทั้งหมดนี้รวมกันจึงเรียกว่า ขันติที่สมบูรณ์ เปรียบเทียบกับกำแพง ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนสนามรบ ขันติก็คือกำแพงเมือง กำแพงไม่ได้ทำให้ศัตรูหายไป แต่ช่วยป้องกันเมืองจากการถูกทำลาย ในทำนองเดียวกัน ขันติไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปทันที แต่ช่วยให้ใจเราไม่แตกสลายท่ามกลางปัญหาเหล่านั้น ตัวอย่างเมื่อรถติด เราอาจหงุดหงิด คิดว่าชีวิตไม่ยุติธรรม แต่ถ้ามีขันติ เราจะยอมรับว่ารถก็ติดได้เป็นธรรมดา แล้วใช้เวลานั้นฟังเพลงหรือเรียนรู้อะไรบางอย่างแทน เมื่อเจ้านายตำหนิ เราอาจโกรธ แต่ถ้ามีขันติ เราจะฟังอย่างมีสติ เห็นว่าคำตำหนิอาจซ่อนประโยชน์บางอย่างไว้ เมื่อชีวิตไม่เป็นดั่งใจ ขันติจะทำให้เราเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนมีเหตุปัจจัย เราทำได้เพียงลงมือแก้ไขด้วยใจสงบ ไม่ใช่เพิ่มไฟแห่งความโกรธ ความหมายเชิงลึก พระอาจารย์ท่านหนึ่ง เคยสอนว่าขันติไม่ใช่เพียงการทนให้ผ่านไป แต่คือการทนด้วยใจที่ยิ้มได้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราเข้าใจหลักของอนิจจัง ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจะเห็นว่าความลำบาก ความเจ็บปวด ความโกรธ ก็เป็นเพียงเมฆที่ลอยมา แล้วก็ลอยไปในที่สุด
เพราะฉะนั้นความหมายของขันติที่แท้จริง จึงไม่ใช่การกดข่มตัวเองให้อึดอัด แต่เป็นการสร้างพลังใจที่สงบ มั่นคง และเปี่ยมด้วยปัญญา เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดท่ามกลางพายุ แม้ใบจะปลิว กิ่งจะเอ็นไป แต่ลำต้นก็ยังหยั่งรากลึกไม่หวั่นไหว นิทานชาดก พระเตมีบ้าย ในพระไตรปิฎกมีชาดกเรื่องหนึ่งที่ทรงแสดงถึงขันติได้อย่างลึกซึ้งและน่าคิด นั่นคือ พระเตมีชาดก พระเตมีเป็นพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เรื่องเล่าเริ่มขึ้นในนครมิถิลานคร เมื่อพระราชาและพระมเหสี มีพระโอรสพระองค์หนึ่ง ชาววังต่างชื่นชมยินดี คาดหวังว่าองค์ชายจะเติบโตขึ้นเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่พระโพธิสัตว์ในชาตินั้น เมื่อประสูติออกมาได้ไม่นาน ทรงระลึกชาติได้ว่า ในชาติก่อนเคยเกิดเป็นกษัตริย์ ผู้มีอำนาจ ทรงพิพากษาลงโทษผู้คนด้วยความไม่รอบคอบ บางครั้งสั่งฆ่าคนโดยไม่ไตร่ตรอง กรรมเหล่านั้นติดตามมาทำให้พระองค์รู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่ง และไม่อยากกลับมาเป็นกษัตริย์อีก เพราะการเป็นกษัตริย์คือการต้องตัดสินใจ ลงโทษผู้อื่น ซึ่งอาจพาให้สร้างบาปซ้ำๆไม่รู้จนจบ ดังนั้น พระโพธิสัตว์จึงตัดสินใจแสร้งทำเป็นเด็กพิการ ไม่พูด ไม่เล่น ไม่แม้แต่จะสบตาใคร ไม่สนใจในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น ลองนึกภาพตามนะครับ เจ้าชายองค์เล็กนั่งอยู่ในวัง ท่ามกลางเสียงหัวเราะรื่นเริงของข้าราชบริพาร แต่พระองค์นั่งนิ่ง ไม่พูด ไม่เล่น ไม่แม้แต่จะสบตาใคร เวลาถูกพาไปที่ลานหลวง เพื่อชมการเล่นของนักดนตรี นักเต้นรำ องค์ชายก็นั่งเงียบเฉย เวลาฝนตกหนัก ฟ้าร้องดัง องค์ชายก็ยังคงไม่แสดงความหวาดกลัว เวลามีของเล่นวิเศษ หรือสัตว์แปลกๆนำมาให้ดู องค์ชายก็ไม่สนใจ
ชาวเมืองจึงเริ่มเรียกกันว่า เจ้าชายพิการ หลายคนหัวเราะเยาะ บ้างก็รู้สึกเวทนา แต่พระเตมีก็อดทน ไม่แสดงความจริงออกมาเลย นานวันเข้า พระราชากับพระมเหสี เริ่มกังวลว่า ลูกของเราคงเป็นคนบ้า ไม่สามารถขึ้นครองราชย์ได้แน่ เมื่อองค์ชายอายุ สิบหก ปี พระราชาก็มีพระบัญชาให้นำเจ้าชายไปฝังในป่า เพื่อปกปิดความอับอาย วินาทีแห่งความจริง ทหารคนหนึ่งถูกมอบหมายให้พาองค์ชายไปฝังในป่า เมื่อมาถึงที่ลับตา ทหารนั้นขุดหลุมดิน เตรียมโยนเจ้าชายลงไป แต่ทันใดนั้นเอง พระเตมีก็ตัดสินใจเปิดเผยความจริง พระองค์ลุกขึ้นจากท่าทางนิ่งเงียบ พูดเป็นคำแรกในชีวิตว่า หยุดก่อนท่าน ข้าหาไม่ได้เป็นคนบ้า ข้าเพียงแสร้งทำเพื่อหลีกเลี่ยงบาปแห่งการเป็นกษัตริย์เท่านั้น ทหารตกตะลึง ไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง เจ้าชายผู้ที่เงียบมาตลอด สิบหก ปี กลับพูดจาฉะฉานด้วยเหตุผลลึกซึ้ง พระเตมีอธิบายว่า การเป็นกษัตริย์ย่อมมีทั้งการตัดสิน การลงโทษ การฆ่า ซึ่งล้วนสร้างบาปกรรมหนัก พระองค์ไม่ปรารถนาที่จะจมอยู่ในวังวนเหล่านั้นเอง เมื่อพูดจบ พระเตมีก็ละวัง ละตำแหน่ง ละทุกสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทวินหา แล้วเสด็จเข้าสู่ป่าไป เพื่อบวชเป็นนักบวชผู้แสวงหาความสงบทางธรรม
พลังแห่งขันติ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า ขันติของพระเตมียิ่งใหญ่เพียงใด ลองคิดดูนะครับ เด็กคนหนึ่งต้องทนต่อคำดูถูกเหยียดหยามของผู้คน การถูกทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจ การถูกปฏิบัติเหมือนเป็นคนไร้ค่า แต่พระองค์ก็อดทนได้ถึง สิบหก ปีเต็ม ไม่หลุดแสดงตัวตนเลยแม้แต่วินาทีเดียว
ความอดทนเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการกดข่ม แต่เกิดจากปัญญาที่เห็นโทษของบาป และความตั้งใจแน่วแน่ที่จะหลีกเลี่ยงกรรม ข้อคิดสำหรับชีวิตเรา แม้เราจะไม่ได้อยู่ในฐานะเจ้าชาย หรือไม่ได้ถูกทดสอบอย่างเข้มข้นเช่นพระเตมี แต่ในชีวิตประจำวัน เราก็เผชิญการทดสอบเล็กๆอยู่เสมอ เพื่อนร่วมงานพูดจาไม่เข้าหู เราจะตอบโต้ทันที หรืออดทนไว้ งานที่ต้องใช้เวลา สามถึงสี่ ปีจึงจะเห็นผล เราจะเลิกกลางคัน หรืออดทนทำต่อ สุขภาพที่ต้องใช้การดูแลต่อเนื่อง เราจะท้อกับการออกกำลังกาย หรืออดทนรักษาวินัย ขันติของพระเตมีสอนเราว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยเวลาและความอดทน ไม่มีทางลัด ไม่มีใครได้ผลลัพธ์ทันที ทุกความสำเร็จเกิดจากการทนต่อความยากลำบากทั้งสิ้น พระเตมีชาดกจึงไม่ใช่เพียงนิทานเก่าแก่ แต่เป็นบทเรียนที่ยังสดใหม่ในชีวิตเราทุกวันนี้ ขันติของพระองค์เปรียบเสมือนแสงไฟที่บอกเราว่า ถ้าใจเรามั่นคงพอ หากเรามีขันติจริงๆ ต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจเรา ต่อให้ต้องผ่านการดูถูกเหยียดหยามเพียงใด เราก็ยังสามารถก้าวไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้ ขันติในโลกสมัยใหม่ ในยุคปัจจุบันเราอยู่ในสังคมเร่งรีบ ทุกอย่างต้องการผลลัพธ์ทันใจ อยากรวยเร็ว ลงทุนแบบไม่คิด ขาดทุนยับ อยากผอมเร็ว กินยาลดน้ำหนักอันตราย สุขภาพพัง อยากได้งานใหญ่ทันที แต่ไม่มีความอดทน ฝึกฝีมือ สุดท้ายพลาดโอกาส ตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คือคนที่มีขันติ นักวิทยาศาสตร์ นักดนตรี นักกีฬาระดับโลก ทุกคนล้วนฝึกซ้ำๆเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง กว่าที่จะได้ผลลัพธ์ที่โลกจดจำ เรื่องจริงจากชีวิต โทมัส เอดิสัน
โทมัส เอดิสันผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ เขาล้มเหลวกว่า หนึ่งพัน ครั้ง มีคนถามว่า คุณไม่ท้อหรือที่ล้มเหลวตั้งพันครั้ง เอดิสันตอบว่า ผมไม่ได้ล้มเหลวเลย ผมแค่ค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้ถึงพันวิธี และทุกครั้งมันพาผมเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น
นี่แหละครับ ขันติที่ไม่ใช่แค่การทน แต่คือการเรียนรู้จากความล้มเหลว เทคนิคการฝึกขันติ รู้จักหายใจลึกๆก่อนตอบสนอง เวลาเจอสิ่งที่กดดัน อย่าเพิ่งพูดหรือทำทันที ลองหายใจเข้าออกลึกๆสักสามครั้ง ใจจะเย็นลง ฝึกสมาธิทุกวัน แม้เพียงวันละสิบนาที ก็ช่วยให้ใจมั่นคงขึ้น ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และอดทนทำให้ได้ เช่น อ่านหนังสือวันละสิบหน้า วิ่งวันละสิบห้านาที ทำงานทีละขั้นเล็กๆ มองอุปสรรคเป็นครู ทุกครั้งที่มีใครขัดใจเรา ให้คิดว่าเขาคือครูฝึกขันติ ขอบคุณความทุกข์ เพราะถ้าไม่มีทุกข์ เราก็ไม่มีโอกาสฝึกขันติ ชวนผู้ฟังปฏิบัติ ตอนนี้ผมอยากชวนผู้ฟังทุกท่าน ลองหลับตาสักครู่ หายใจเข้าออกยาวๆ นึกถึงเรื่องที่ทำให้เราไม่พอใจที่สุดในช่วงนี้ อาจเป็นงาน คนรัก ครอบครัว เพื่อน หรือใครก็ตาม แล้วลองพูดในใจเบาๆว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้ฝึกขันติ ถ้าเราทำได้บ่อยๆ หัวใจเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปเอง บทเรียนจากขันติ ความอดทนช่วยให้เราสำเร็จในสิ่งยาก ความอดทนช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ความอดทนทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ความอดทนทำให้เรามีความสุขสงบ แม้อยู่ท่ามกลางปัญหา สุดท้ายนี้อยากฝากผู้ฟังทุกท่านว่า กำแพงแห่งความสำเร็จ ไม่ใช่กำแพงที่กีดกันเรา แต่คือกำแพงที่ทดสอบว่าเรามีขันติพอจะก้าวข้ามไปหรือไม่ ใครที่อดทนได้ ใครที่ไม่ยอมแพ้ ใครที่มองทุกอุปสรรคเป็นบทเรียน คนนั้นแหละครับ ที่จะถึงจุดหมายจริงๆ ขอให้ทุกท่านมีขันติในทุกย่างก้าวของชีวิต แล้วความสำเร็จ ความสงบ และความสุขจะไม่หนีไปไหนแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของสุขในธรรม สวัสดีครับ